ผมอยากจะขอใจจะขาดอยู่แล้วครับ แต่ว่าคือก๊อฟเองก็อยากให้ทุกอย่างพร้อมอย่างที่ก๊อฟเคยบอกว่า ถ้าทุกอย่างพร้อมเนี่ยแล้วก๊อฟอยากจะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งไปตลอดชีวิตเนี่ยก๊อฟก็ต้องมีความมั่นคงพอก๊อฟก็อยากก็สู้เต็มที่แล้วก็พยายามเต็มที่ครับ
แต่พี่ก๊อฟทำมาหนูก็เป็นเจ้าของอยู่ดีอะค่ะ
ซ้อ
โอ้ยพูดอย่างนี้ ประกาศตัวแล้วประกาศตัวแล้ว เก็บดูแลเงินพี่ก๊อฟก็เหมือนเงินหนู เงินหนูคือเงินหนู
เข้าใจแล้วครับว่าการเสียสละคืออะไรอ๋อก็ต้องยอมอยู่แล้วครับ
ไม่แพงไหมคะ
นี่เป็นการแบบสัญญาต่อหน้าทีวีนะครับว่าเท่าไหร่
ไม่ก็แล้วแต่พี่ก๊อฟว่าจะเห็นคุณค่าหนูยังไง
คือคุณค่าของหนูอะ
ตาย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  บอกแล้วอย่าให้หนูพูด
คุณค่าของหนูเนี่ยมันเทียบกับเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้เงิน
เราสายเปย์อะไรอย่างงี้
พี่ ผมก็ไม่เปย์ผมไม่มีตังค์แล้วผมต้องเอาตังค์ไปลงธุรกิจ
ถึงแม้ว่าจะเป็นบุญทุ่มหรือว่าจะทุ่มไม่ทุ่มอะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกอะไรคือขวัญอยากให้ทุกคนลองคิดกลับกันว่าถ้าเกิดเรารู้สึกรักใครหรือว่าดีกับใครสักคนหนึ่งเราต้องการให้คนคนนั้นมีความสุขอยากให้คนนั้นใช้ของที่เขาชอบอยากให้คนคนนั้นใช้แต่ของดีๆมัน ไม่ได้เป็นวัตถุค่ะแต่ว่ามันกลับเปลี่ยนไปเป็นคุณค่าทางจิตใจมากกว่า